ราศี มังกรนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของชาวราศี มังกรเป็นอย่างไร พลังงานของชาวราศี มังกรตอนนี้ financial มีปัญหานะคะต้องแต่ข้อดีการเงินมีปัญหาแต่มีเวลานะคะจะจัดการบริหารเวลาได้อย่างดี ก็คือบริหารเวลาให้เป็นอย่างดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอะไรชาวราศี มังกร ให้ทำบุญกับให้วิญญาณเร่ร่อนนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีอาถรรพ์ในชีวิตนะคะ ช่วงนี้มีอาถรรพ์ในชีวิต ก็ให้ไปขอพรที่ศาลหลักเมืองนะคะ บอกเทวดาต่างๆ อันนี้แนะนำให้ไปศาลหลักเมืองนะคะ มีปัญหาอะไรไปเขาเรียกอะไร มีปัญหาอะไรให้ไป บอกศาลหลักเมืองว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ จะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ดูแลนะ มีอะไรไปแจ้งท่านได้นะคะ อันนี้แบบสายมูนะสายมู อ่ะแล้วก็บทสวดนะคะ ที่จะช่วยเคลียร์ปัญหาให้กับคุณก็คือคาถาหัวใจยุงทอง ของหลวงปู่มั่นนะคะ อันนี้แล้วมาดูเรื่องการเงินการงาน มีอุปสรรคเยอะเนาะมีคนแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องหา ที่ปรึกษาดีๆ อย่าหาที่ปรึกษาเยอะๆ คือชีวิตค่อนข้างมีปัญหาเยอะพอสมควรนะ ชาวราศี มังกร มาดูกันว่าพระพิฆเนศอยากแนะนำอะไร ก็คืออันนี้คือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เปิดหัวใจ เปิดใจให้กว้างนะคะ เปิดใจฟังแล้วก็หาที่ปรึกษา หาจนกว่าจะได้คำตอบ วิธีการหา คำแนะนำที่ดีนะคะ ควรที่จะคืออย่าปรึกษาแต่คนเดิมๆ อย่าบอกว่ามีเพื่อน <laughs> น้อยๆ เอาไว้คอยเพื่อนบางทีไม่ได้มีหน้าที่มารับฟังความเศร้าของเรานะคะ บางทีเพื่อนเนี่ยเขามีไว้เพื่อให้เราเขาช่วยแก้ปัญหา แต่เขาอาจจะไม่รับฟังปัญหาเรานะคะ แต่ว่าเขาอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ ก็คำอธิษฐานนะคะ สวดขอพรหลวง ปู่มั่นนะคะ ขอให้ข้าพเจ้าได้พบกับมิตรไมตรีที่แท้จริง แล้วก็กัลยาณมิตร ขอให้ข้าพเจ้าได้พบกัลยาณมิตรนะคะ ขอให้ข้าพเจ้ามีโชคเรื่องคน ขอให้ข้าพเจ้าได้รับคำแนะนำที่ออกจากให้ที่พาข้าพเจ้าออกจากปัญหานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำแล้วก็มาดูการเยียวยาค่ะว่าเราต้องเยียวยาอะไรสำหรับชาวราศี มังกร Mediumship นะคะ เชื่อมต่อกับภายในของตัวเองนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไง คนโสดก็ช่วงนี้บูชาพระพิฆเนศให้ไปขอกับพระพิฆเนศนะคะ ว่าอยากจะพบคนรักนะคะ หรือว่าถ้าอยากอยู่คนเดียวอยากมีความสุขก็ขอพระพิฆเนศได้เหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ คนมีคู่นะคะ อาจจะมีการยูเทิร์นกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะต้องเจ็บปวดจากการที่เห็นเขารักคนอื่นนะคะ หรืออาจจะ แฟนเราอาจจะมีมือที่สามได้เนาะหรือเราอาจจะไปมีมือที่สามเนี่ยก็ระวังเนาะอาจจะโดนจับได้